กินข้าวน้ำกันเนด้อเพื่อนๆเนมน,นี้อยู่เพื่อนบ่ได้ไปไ็ใช้มือนนี่โมเมนต์กินขา้าวนอกกินมีกินมีเมือนี่เจ๊ลากินมีแล้วนี่เพื่อนๆยู่เพื่อนนงเกลิงอยู่เพื่อน,นกินมีตุ้มมีสวยนึงตุ้มมีกินง่าง่ายๆกินง่ายๆ,ๆ ตามสไตล์องจีหลาสิ้นเคยเพื่อนๆเลยตุ่มมีสีสินโมไ้พักมีใบ้วนี่แหละขึ้นเขาเสาแล้วนี่เพื่อนๆเขาเสาวันพักเขาเสาวันพักของจีหลากินน้บอมาเด้อมาเด้อกินน้ำกัน ยังตกนั่งนิ่งอยู่น้าบ้านอยมีนา้าเหือนั่นเห็ดขัว,วพักงูเข่า กัวพวกวงหุ้นเขาอยู่แต่ว่ากินมีกึ่ดอยากต้มมีไวปๆกินยังไงยังไงไอเพื่อนๆมึนก็คำใหญ่มาเด้อมาเด้อ Sao bạn có thuộc đây lại Nguyên kháng Là buồm លាងដូចនឹងតាល់ពីស្លា 我买的嘞。 ้าวว่าไปุ้มปุ้มคำน้ำแซวว่าตนเสาปุ้มกับยาปุ้ๆเนะีตัวมีสสพักสีสินมูน้อยนึงสินมูนิดหนึงแจบ เง,งือกกินแบบง่ายๆสบายๆตามสไตล์จี๋หลาเขาเส้าเขาเทียงน้ำกันกินแะไก็บ,บ่อยากเพราะมันใบหนึ่งมาสองหรือใบาสามหมดเลยนเพื่อนๆเ,เลยยังอยากกินเขาเขาเส้าเขากินสวยนะ เพื่อนๆจะเป็นคือเจี๋หลาบอกเพรทำเป็นจังสีและวท่านยู่อ่ะวันผักวันผักกินข้าวเสราซำหนีเลยครับบายสองบายสามโมงจังอยากอีกเป็นข้าวเทียงเป็นยังสนะ

กินเสร็จกบตัวนกพักเงี่งน้ำมันก็มาในเส้นเลยมนะ่ควรมักสุดน้ำเป็นนิสัยมิดเป็นนิสัยแบบแปลกๆเพื่อนๆกับเป็นกึกกับอก phân con điều Sẽ cú câu Nhìn ngay ngay đồng nhắn mạng quá Tân nhìn thấy phương phương Im nào ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันสองจีหลาพาก,กินพาเที่ยวให้เริ่มพาก,กินพาเที่ยวกับจีหลาสแนลืันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย